ราศีต่อมาครับราศีพิจิก
โอ้ พิจิกนะฮะพิจิกเนี่ยก็เป็นราศีแมงป่องนะฮะเป็นเขาบอกเลยว่าอย่าทำให้คนราศีพิจิกโกรธอะไรเงี้ย
ฮะ หมอแมงป่องดุนี่นะฮะ
ดุไม่เท่าไหร่พิจิกเนี่ยจะอย่างหนึ่งคือเจ้าคิดเจ้าแค้น
หรือไงฮะ
เนี่ยหลายที <laughs> ต่อยหลายทีครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยด้านดีของเขาคือรักใครแล้วรักจริงนะฮะตั้งใจทำงานแล้วตั้งใจทำงานจริงนะครับรักใครแล้วก็รักจริงอะไรเงี้ยมีแบบเปอร์เซ็นต์แบบเจ้าคิดเจ้าแค้นอะไรต่างๆอะไรเงี้ย
ทอง เจ้าอารมณ์ด้วยไหมครับเหมือนจะเจ้าอารมณ์ด้วยไหมสมมติใครมาทำเขาเขานี่ไม่ยอมเลยนะ
ไม่ เขาไม่ได้แบบตอบทุกเม็ด ถ้าราศีสิงห์อะไรอย่างเงี้ยตอบทุกเม็ดพิจิกนี่ก็คือแบบเหมือน ทีเดียวจบ
ใครทำให้เขาเจ็บนี่คือเขา
ใช่แบบอาจจะ3-4ครั้งเขาต่อยทีเดียวอะไรเงี้ยแต่จบอะไรประมาณนี้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกเป็นการสะสมปัญหา
อ๋อ
นะครับหมายถึงบางทีเขาอาจจะสะสมปัญหาแบบหลายครั้งแล้วคนอื่นอาจจะคิดว่าไม่มีอะไรแต่เขาแบบเฮ้ยระเบิดทีเดียวอะไรเงี้ยก็ต้องระวังนะครับอาจจะต้องเพิ่มในเรื่องของ ในด้านทีมเวิร์ก รูปกวางรูปปลาอะไรเงี้ยได้
ที่มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์
รูปหงส์รูปม้าหรือต่างๆที่เป็นฝูงอะไรเงี้ยคือให้เขาเห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
มันมีการหนักนิดเบาหน่อยนะครับมีอะไรก็ค่อยๆคุยพูดจากันหรือว่าไม่พอใจเรื่องนี้ก็คุยเลยไม่ใช่5ครั้งแล้วระบายทีเดียวอะไรเงี้ยฮะ
เพราะ
ก็บอก
หลายคนอาจจะเป็นอย่างนี้เนาะก็คือเหมือนแบบดูเหมือนจะไม่เป็นอะไรแต่พอหลายๆครั้งเข้าเนี่ยมันฟางเส้นสุดท้ายสะสมปุ๊บเนี่ย
สะสม ใช่อะไรเงี้ย
แล้วก็มาแบบว่าระเบิดอารมณ์ทีเดียว
เปอร์เซ็นต์คือประเด็นคือคนอื่นเขาไม่รู้ด้วยอะไรเงี้ย
คู่กรณีก็ไม่ได้รู้ด้วยแล้ววิทำไมถึงรุนแรงขนาดนี้อ๋อนี่เป็น
ใช่ <laughs> แล้วไม่บอกตั้งแต่ต้นปีอะไรเงี้ยทำไมมาใช่อะไรเงี้ย
ก็เราก็จะแก้ให้อย่างนี้ใช่ไหมโอเคครับนี่คือราศีพิจิก
อ่ะ